นายหญิง
ใครบอกว่าพี่เดชตายแล้ว ฉันได้ยินเสียงพินอยู่ทางเฮ้ยพี่
เออ นายหญิง
ใช่เอ็งจริงด้วย เอ็งคือคนที่ย่องขึ้นเรือนข้า แล้วก็จูบข้า
รู้ได้ไง
ข้าจำรอยจูบของเอ็งได้
เฮ้ย จำผิดหรือเปล่า
ก็ลองเถียงดูสิ
<laughs> ไม่กล้าเถียงแล้วจ้ะ ยอมรับก็ได้
ว่าแต่ วันนั้น เอ็งย่องขึ้นเรือนข้าทำไม
แหม ก็นายหญิงไหมฟ้าสวยหยาดเยิ้มขนาดเนี้ย ใครเขาจะอดใจไหวล่ะ ข้าก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะ พอเห็นเข้า ข้าก็เลย หน้ามืดจนห้ามใจไม่อยู่อ่ะ
ป้าบอก หื่นกามที่สุด
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น